ตานิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ทุกคนชาวสุดสัปดาห์ครับผมจี๋-สุทธิรักษ์ครับ เยอะแยะมากมายเลยครับพี่มีทั้ง ความทรงจำที่ดีมีเสียงหัวเราะมี น้ำตา มีมิตรภาพมากมายระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ถ้าจะให้สรุป บทเรียนจาก เกือบ10 ปีที่ผ่านมาครับ ชีวิตมันก็คงต้องไปต่อครับพี่ หมายถึงว่า อ๋อแต่พอพูดภาษาไทยมันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ คือท่ามกลาง แบบ ท่ามกลางการต่อสู้การ มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยท่ามกลางมรสุมอะไรทุกอย่างอ่ะ มันสโคปออกมา ได้อยู่3คำที่มันนิยามทุกอย่างอ่ะคือคำว่า life goes on นะครับพี่ไม่ว่าจะเจอเรื่องยากลำบากสักแค่ไหน life goes on แบบ ทุกวันเสมอชีวิตมันไม่ได้หยุดรอเรา จริงๆอ่ะไอชุดความคิดแรกที่อยากเข้ามาเป็นนักแสดงอะครับมันไม่ได้เริ่มจากการชอบหรือความรักอะไรเลยครับมันคือผมโตขึ้นมากับคุณปู่คุณย่าครับแล้วก็คุณปู่คุณย่าชอบดูละครหลังข่าว ผมก็แค่คิดว่ามันน่าสนุกดีนะถ้าเกิดว่าเราจะได้เล่นละครแล้วก็นั่งดูละครที่เราเล่นกับคุณปู่คุณย่าอะไรเงี้ยมันคงเป็นกิจกรรมครอบครัวที่สนุกดี
คิดเล่นๆแค่นั้น
แค่นั้นเลยครับใช่แล้วก็พอได้มีโอกาสมาทำจริงๆก็ รู้สึกว่า อยากลองทำให้ดีแล้วก็พออยากลองทำให้ดีเสร็จก็กลายเป็นความชอบรู้ตัวอีกทีก็รักสิ่งนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วพ่อเป็นแฟนหนัง PS ตั้งแต่แฟนฉันแล้วครับใช่ เพราะว่า ผมยังจำได้เลยตอนเด็กที่ไปดูหนังแฟนฉันกับพ่อพ่อเขายังบอกอยู่เลยว่าเนี่ยพระเอกชื่อเดียวกับพ่อเลยนะเดี๋ยวหาน้อยหน่าก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรอย่างนั้น ใช่ครับเกเรเกเรครับเกเรไม่ได้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไปแบบไปออกไปใช้ชีวิตข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนตอนนั้น อยากสัมผัสรสชาติของความเป็นผู้ใหญ่ เราก็เลยออกมาลองใช้ชีวิตดูอะไรอย่างเงี้ยก็ออกไปค้างบ้านรุ่นพี่ออกไปค้างบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ที่บ้านเพื่อนเขาก็มีธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นคนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของเรือประมง แล้วเขาก็เอาอาหารทะเลสดๆมาขายเราก็ไปช่วยเขาจัดแผงที่แผงอาหารทะเลครับเราก็ขึ้นปลาหมึกตั้งกุ้งทำปลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นพ่อค้าท่านหนึ่ง ใช่ครับแล้วก็ออกไปลองทำอะไรต่างๆเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นนู่นเป็นนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยผมแค่อยากออกไปลองใช้ชีวิตดูครับ
แล้ว ถึงจุดไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยพอละที่แบบเรียนรู้พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันมีจุดหนึ่งที่อยู่ๆก็ ปึ้งขึ้นมาเองครับ ว่าโอเค รู้เรื่องแล้วแหละ <laughs> ผมว่าไอ้เรื่องพวกนี้มัน คนเราจะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจครับ บางเรื่องต่อให้สอนหรือพูดให้ตรงประเด็นแค่ไหนอ่ะ มันไม่มีทางเข้าใจจนกว่าจะได้สัมผัสและยอมรับมันด้วยตัวเอง
แล้วอย่างวันนั้นที่จีบอกว่าอยู่ดีมันก็แบบปิ้งขึ้นมาเองว่าเฮ้ย เราโอเคแล้วอะ มันมาเองใช่ไหมคะณ moment นั้น
คือวันนั้นน่ะผมอยู่บน ดาดฟ้าของคอนโดรุ่นพี่ครับแล้ว ผมก็นอนอยู่บนโซฟาตอนนั้นประมาณสัก5 โมงแบบ5:50อะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่ฟ้าระเบิดอะครับพี่ แล้วก็หลับจริงๆตอนนั้นหลับแล้วตื่นมาอีกทีช่วงเวลานั้นแหละลืมตามาอีกทีแล้วฟ้าแบบ โห ทำไมทุกอย่างมันพี่นึกออกไหมตอนพระอาทิตย์ตกอะฟ้ามันจะระเบิดเป็นสีชมพูสีม่วงอะไรเงี้ย
ฟ้าเปลี่ยนสีอ่ะ
มันก็ทำให้ผมได้คิดอะไรบางอย่างออกอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าโอเคถึงเวลาแล้ว พอละ
กลับบ้าน
ครับ back on track ครับ
กลับบ้าน
ใช่ครับ
กลับไปแบบเป็นจี
ใช่แล้วก็ถูกส่งไปเรียนที่อังกฤษครับ
คนเดิม อ่าตอนไปอังกฤษเป็นไงบ้างคะตอนนั้นอายุเท่าไหร่อะคะ
ใช่ครับ ตอนนั้นสัก16ครับ
โอ้ยวัยทีน
ใช่ ใช่ใช่ครับ16ก็สนุกสนานครับไปอังกฤษก็เรียนบ้างก็ยังมีเกเรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นเกเรแบบทั่วๆไปแหละ ถ้าสำหรับผม ผมได้อยู่กับตัวเองเยอะ มันทำให้เราได้มีเวลาตกผลึกกับตัวเองว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรแล้วปัจจุบันเราทำอะไรแล้วเรา มีเป้าหมายแบบไหนที่เราจะอยากพาตัวเองไปแล้วเราจะพาตัวเองไปสู่เป้าหมายนั้นยังไงอะไรเงี้ยมันได้คุยกับตัวเองเยอะ
มันทำให้เรามันเขาเรียกอะไรมันโตโตกว่าเด็กวัยเดียวกันไหมคะ เหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่
จะว่าอย่างไงก็ได้ครับผมค่อนข้างรีบร้อนในการใช้ชีวิตนิดนึงนะตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยมั่นใจ
รีบโตเหรอ
ไม่ได้รีบโตแต่ว่าแค่ รู้สึกว่าอยากรู้ว่า ชีวิตในแบบที่ โตแล้วอะเขาใช้กันยังไง แล้วเราอาจจะใจร้อนไม่หน่อยเรารอไม่ได้ครับเราก็เลยออกไปใช้มันเลยครับ
เนี่ยที่จีเล่ามาเนอะตั้งแต่แบบอยากมาลองใช้ชีวิตอยากรู้ว่าโตแล้วจะเป็นยังไงยังไง
ครับ
แล้วใน วัยของเราวัยเนี้ยเราเข้าใจชีวิต ยังไงบ้างคะ มันตกผลึกยังไงแล้วบ้าง เนี่ยจากที่เราแบบ รีบค้นหาเนาะผ่านเรื่องราวผ่านการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า สำหรับผมอะ เมื่อผมเจอคำตอบอะ คำถามมันเปลี่ยนไปครับ อยู่เสมอ
อืม
คือ ผมว่าช่วงชีวิตเราอะ มันจะเคลื่อนไปตาม chapter แต่ละคนจะมี chapter ของชีวิตพี่สังเกตอะทุกวันเราจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมเหมือนทุกวันมันไม่ได้ต่างกันมากแต่พอเรามองย้อนกลับไปอะ เราในวันนี้แม้แต่ปีที่แล้วกับปัจจุบันนะมันต่างกันมากๆวิธีคิดเราก็เปลี่ยนวิธีการทำตัวเราก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ คำถามที่มันเคยสำคัญมากๆกับชีวิตอะเมื่อเราค้นพบคำตอบอะ แต่ณวันนี้คำถามมันก็ได้เปลี่ยนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยค้นพบว่า เมื่อไหร่ที่ผมคิดว่าผมเข้าใจชีวิตอะ ผมก็ยังไม่เข้าใจอะไรเลยครับผมคิดว่าชีวิต มันเพิ่งเริ่มต้นเสมอแล้วเรายังต้องค้นหา ต่อไปครับ
มันเหมือนเรียนรู้ได้ต้องเรียนรู้ตลอดอะ
ใช่ครับผมว่าชีวิตถ้าจะให้นิยามง่ายๆผมว่ามันคือการ รักษาสมดุล
อืม
ให้เรา balance มากที่สุดเพื่อที่ไปต่อได้ ครับ
ก็จริงเนาะ
ครับ ผมดีใจครับที่คนที่ได้ดูมีความสุขเพราะว่ามันเป็นความตั้งใจของพวกเราทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนรวมถึง PS อยู่แล้วว่าอยากให้คนที่ได้ดู มีความสุขครับ
อืม
PS เขาพูดบ่อยมากว่าความสุขของคนดูสำคัญที่สุดครับแล้วพวกเราก็ดีใจที่เห็นปฏิกิริยาทุกคนที่เดินออกมาจากโรงหนังแล้วแบบมีรอยยิ้มบ้างมีคราบน้ำตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีความหมายต่อพวกเราครับ ผมขอบคุณทุกคนอยู่เสมอ
มันเยอะมากเลยนะมัน
ใช่ครับวันนั้นแฟนๆหนังเขาอยากให้รู้ว่าถ้าวันหนึ่งหนังเรื่องนี้ได้เข้าสู่สายตาของทุกๆคนขอให้รู้ว่ามีชื่อและมีใบหน้าของทุกๆคนอยู่ในรอยยิ้มนี้เสมออะไรอย่างเงี้ยครับมันพวกเราเป็นทีมครับแล้วพวกเราก็ดีใจที่ทุกคนที่ได้ดูมีความสุขที่ได้มาเที่ยวบ้านอนงค์ครับ
อืม
นี่แหละครับกำลังจะเล่าเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ผมดีใจมากๆคือผมดีใจที่อนงค์เป็นหนึ่งในกิจกรรมครอบครัวที่ทุกคนในบ้านสามารถดูร่วมกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่หนังผีน่ากลัว
ไม่ใช่หนังผีน่ากลัวคือมีผีแต่ว่าไม่น่ากลัวแน่นอนแล้วถ้า
ดูไม่เหมือนเขาเป็นผีเนาะ
ใช่ครับคือถ้ามาดูอาจจะเลิกกลัวผีเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ที่สำคัญมันเป็นหนังที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยทุกคนในครอบครัวจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหลานมาดูด้วยกันนั่งดูด้วยกันใช้เวลาครอบครัวด้วยกันได้เลยสบายมากๆเลยครับเขาบอกว่าขอบคุณมากๆแบบมีความสุขมากรู้สึกว่ายังอินอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ผมตีความนอกเหนือจากสิ่งที่เขาพูดออกมาก็คือ ผมคิดว่าผมดีใจที่ ภาพยนตร์เรื่องนี้มันทำให้เขาได้ลืมเรื่องในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วมาพักเที่ยวอยู่ในโลกของบ้านอนงค์ภายในเวลา2ชั่วโมงนะครับให้เขาได้ enjoy กับเรื่องราวที่นอกเหนือจากความเป็นจริงที่มันอาจจะ เครียดบ้างอะไรอย่างเงี้ย เหตุผลแรกอะผมว่างานมันเรียกเราครับ สำหรับผมแล้วก็จริงๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อย comfort นักกับความเป็น comedy ครับ โดยเฉพาะ เรื่องที่เป็น theme comedy นำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ถ้าถามว่าเพราะอะไรผมว่าเป็นเพราะ PS เลยครับ ที่ทำให้ผมแบบกล้ากระโดดลงไปทั้งตัวได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องความ comedy มันเป็นเรื่องปัจเจกมากเลยอะครับพี่หมายถึงว่าคนนึงขำคนนึงอาจจะไม่ขำใช่มันไม่ง่ายมันเป็นเรื่องจังหวะและองค์ประกอบต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเป็นพี่เอสแล้วรู้สึกว่าเชื่อใจแล้วก็อยากลองลุยไปด้วยกันแล้วก็พร้อมที่จะกระโดดลงมา
มันไม่ง่ายในแต่ละ
มันคือผมเลยครับพี่ ครับมันคือผมเลยครับ
ซึ่งคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนแบบ นิ่งๆคูลๆแต่ว่าจริงๆแล้วจีก็เป็นเหมือนโจ
<laughs> ก็ติงตองใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้น
ใช่ไหมตัวเองเป็นแบบยอมรับว่าตัวเองเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
คือ ผมไม่แน่ใจว่าผมติงตองไหมแต่ใช่ก็ได้ครับ คือทุกๆงานนะครับมันจะมีความจริงบางส่วน ในความเป็นตัวเองของเราอยู่ในนั้นเสมอในแต่ละงานอะไรอย่างเงี้ยครับโจก็เหมือนกันโจก็มี ส่วนหนึ่งของผมอยู่ในนั้น
มีแสดงว่ามีเอาตัวเองไปเล่นบ้างเหมือนกันใช่ไหม ใส่ความเป็นตัวเอง
คือสำหรับผมอะผมว่าในความเป็นมนุษย์เราอะมันมีเศษเสี้ยวของความรู้สึกต่างๆเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลยครับเราแค่ดึงสิ่งตรงนั้นขยายขึ้นมาให้ใกล้เคียงกับความเป็น character ที่สุดแล้วหาบางสิ่งบางอย่างที่ต่อยอดออกไปอะไรเงี้ยจริงๆมันก็ไม่ได้ มันอาจจะฟังดูเป็นหลักการอะไรมากมายนะครับแต่จริงๆมัน ผมแค่จริงๆผมก็แค่ go with the flow แบบ ผมไม่ได้คิดว่าถ่ายหนังหรืออะไรเลยด้วยซ้ำนะครับตอนเป็นโจคือ การเข้าในแต่ละซีนมันคือชีวิตประจำวันของผม แค่นั้นเลยครับ คือผม รักเพสมากครับแล้วก็ ผมดีใจ ที่ ทุกคนให้การตอบรับที่ดีกับเรื่องอนงค์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า พีเอสรัก เรื่องอนงค์มากๆทีมงานทุกคนรักเรื่องอนงค์พวกเราทุกคนรักเรื่องอนงค์มากๆแล้วก็ ผมอยากให้ทุกคนเห็นภาพเบื้องหลังในกองถ่ายมากเลยอะคือ มันมีหลายซีนที่เป็น ซีน อารมณ์อะแล้วตอนที่พี่เอสกำกับไปเขาก็ร้องไห้ในขณะที่ได้ดูด้วยอะไรเงี้ยมันทำให้ผม ในฐานะ คนเล่าเรื่องราวยิ่งแบบยิ่งลงลึกไปกับมันมากขึ้นแล้วผมยิ่ง enjoy มากๆเลยอย่างเงี้ยโบก็เต็มที่กับมันทุกคนเต็มที่กับมันมากๆเราทุกคนเลยผูกพันกับเรื่องนี้ครับ จริงๆจริงๆผมกับโบอ่ะ ค่อนข้างสามัคคีกันครับ
เคยรู้จักกันมาก่อน
ไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยอาจจะมีเจอกันที่ acting class บ้างบ้างแวบๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมว่า
แว บ
เงื่อนไขของบทเนี้ยมันอาศัยความเป็นธรรมชาติสูงมากแล้วก็โชคดีมากๆที่เป็นโบเพราะว่า พอสองคนเปิดให้กันและกันเข้าไปใน space ของอีกฝ่ายครับมันทำให้การทำงานง่ายขึ้น
ๆอืม
ไหลลื่นครับมีลื่นล้มบ้างแต่ก็ยังไหลลื่นอยู่ครับ
วางได้
เล่นเป็นตัวเองในจุดที่ดึงมุมเรียบร้อยออกมาขยาย
อืม
ก็ ผมว่าไม่น่าจะมีอนงค์ที่ดีกว่านี้อีกแล้วครับ
อืม
แล้วก็ โบเป็นคนที่ อยู่ด้วยแล้วมี พลังความสดใสอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ด้วยเรารู้สึกว่าเรามีแรง โหพี่ว่าเอาจริงๆนะตั้งแต่ผมดูเรื่องอนงค์มา ทุกครั้งที่ผมดูอ่ะ ผมจะมีซีนใหม่ที่ผมชอบมากที่สุดอยู่เสมอเลยครับ
ในทุกๆครั้ง
ใช่ในทุกๆครั้งอย่างล่าสุดอ่ะถ้าตอนเนี้ย
เออ
ซีนที่ผมชอบที่สุดก็คือซีน make love
อ่า
ที่รักกันแล้วก็ make love กันแต่ว่าไม่สามารถโดนตัวกันได้
อ่า
ใช่ครับ
แล้วถ้าก่อนหน้านี้ล่ะ
ใช่ใช่
ก่อนหน้าล่าสุดนี้
ก่อนหน้านี้เป็นซีนตอนท้ายเรื่องครับเป็นซีนไคลแม็กซ์ตอนท้ายเรื่องซึ่ง ผมก็เล่าไม่ได้อะใช่
บอกไม่ได้แต่ว่าถ้าอยากรู้ให้ไปดูเอาเองช่วงท้ายเรื่อง
ใช่แล้วครับ คือมันเป็นจุดสรุปของทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกแตกสลาย ไม่น้อยเลยครับแล้วก็
อืม
จริงๆวันนั้นน่ะที่ถ่ายซีนนั้นน่าจะเป็นวันที่ผมร้องไห้หนักที่สุดในชีวิตแล้วครับ
อ๋อ สำหรับการ
สำหรับชีวิตนี้เลยครับ
ชีวิตนี้เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ สำหรับชีวิตนี้หมายถึงว่าสำหรับทั้งชีวิตจริงและสำหรับชีวิตในการแสดงด้วย
จริงป่ะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเรื่องก่อนหน้านี้ไม่เคยร้องขนาดเท่าซีนนี้
จริงๆมันก็มีร้องไห้หลาย layer ครับแต่ว่าอันเนี้ยมันที่สุดแล้วแต่ว่า
เออ
ไปดูแล้วกันผม spoil มากไม่ได้
แล้วจะรู้ว่าทำไมมันถึงที่สุด
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่าพี่เอสเขาก็ไม่อยากให้มันเศร้าเฮ้ยผมพูดอะไรไม่ได้เลยอะมัน spoil ขอโทษครับ ครับ
โอเคเดี๋ยวมันจะหลุดนะว่าเดี๋ยวคนที่ยังไม่ได้ดูเขาจะแบบรู้หมด
<laughs> ใช่ครับใช่ ใช่ ผมอยากสนุกให้ได้ในทุกวัน
อืม
แค่นั้นเลยครับพี่ผมคิดว่าผมเชื่อว่าคนเราอะ เกิดมาเพื่อ ใช้ชีวิตให้มีความสุข คือแน่นอนว่าความทุกข์ความเศร้าและอุปสรรคต่างๆมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วครับแต่ทำไมเราต้องไปให้น้ำหนักกับสิ่งนั้นนะทำไมเราไม่ให้น้ำหนักกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึก enjoy ได้อะไรเงี้ย คือถ้าเราหลีกเลี่ยงความทุกข์ไม่ได้ทำไมเราไม่สร้างโอกาสให้เราได้สนุกไปกับชีวิตพร้อมๆกับความทุกข์ที่มันเข้ามาอะไรเงี้ย ถ้าจะให้พูดง่ายๆคือไม่ได้พูดว่าต้องเป็นสุขนิยมหรือต้องสุขอยู่ตลอดเวลาครับแค่เข้าใจว่าบางช่วงก็ต้อง ทุกข์เป็นเรื่องธรรมดาบางช่วงก็มีสุขก็เข้าใจและรับมันอย่างมีสติอะไรเงี้ยแต่ผมต่อให้ผมมานั่งคุยกับพี่อุ้ยอย่างเงี้ย ผมเองก็ไม่ได้ทำมันได้อย่าง 100% นี่หรอกปะครับพี่การที่ผมคุยกับพี่มันก็เป็นการที่ผมได้ทบทวนตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ย enjoy life ครับพี่จริงๆใช่
เนาะ Life go on อย่างที่พี่จีบอก
ใช่ครับ ไม่ต้องคิดครับ ไม่ต้องคิดเลยครับผม
ว่าทำไม
ไม่ต้องคิดฮะอย่าเพิ่งคิดหยุดฮะทุกคน ถ้าคุณคิดว่าคุณกำลังจะดูอนงค์แล้วคุณแล้วไม่ต้องคิดฮะอย่าคิดฮะอย่าคิดคุณคิดว่าคุณซื้อตั๋ว เข้าไปบ้านผีสิงหลังหนึ่งที่มันไม่น่ากลัวเอ้ยหยุดครับอย่าคิดครับซื้อตั๋วเลยครับเราเจอกันที่บ้านอนงค์นะครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ